สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้พามาชมโคมัตสึ ซีน๊อค BC Z 261 EZ นะฮะตัวนี้เป็นน่าจะเป็นตัวท็อปของรุ่นนี้ละนะครับเป็นคาบูเรเตอร์แบบ2 pot นะครับ2 pot ก็คือคาบูแบบเนี้ย2ชั้นนะครับ เป็น2ชั้น ก็ น้ำหนักเบาลานดึงเบานะครับ นวม หนาๆเลยคันเร่งเป็น multifunction นะครับส่วนสวิตช์นี่เป็นระบบ auto run นะครับเนี่ยมันจะกดแล้วมันจะเด้งให้ นะครับมันจะแตะเปิดให้ตลอด นี่ก็ปรับระดับคันเร่งเอานะครับ ก็สภาพดีมากเลยครับ 3,800 รวมส่งนะครับตัวนี้ นะครับ ของแถมมีใบมีดใหม่ แล้วก็สายสะพาย2รายการนะครับเดี๋ยวลองฟังเสียงดูนะลองฟังเสียงดูน้ำหนักเบานะครับ4 โลกว่า แม่บ้านผู้สูงวัยเนี่ยดึงนิดเดียวติดแล้วเนี่ย เครื่องสภาพดีฮะ ลองเร่งดู ดับเครื่องดึงใหม่ครับ เครื่องดีเครื่องดีเครื่องดี26 cc ตัวนี้นะ ก็กลางกลางครับไม่ใหญ่ไม่เล็กไม่อะไรเกินไปพอดีกับหญ้าทั่วไปนะครับที่ บ้านพี่ๆนะครับสวนคันนา นะครับท้องร่องรอบบ้านได้หมดเลยตัวนี้ เครื่องสภาพดีสวยๆนะครับใครมองหาเครื่องสวยๆเบาๆนะครับสตาร์ทง่ายๆก็ตัวนี้นะครับ แนะนำแล้วก็มีประกันเบื้องต้นให้120 วันนะครับดูแลให้ตลอดอายุการใช้งานครับสวัสดีครับ